ขอสวัสดี FC ทุกๆคนนะครับ ที่อยู่ในช่องลุงแขกครับวันนี้วันที่ 10 กรกฎาคมพุทธศักราช 2567 วันนี้ลุงแขกได้มาวัดสมานนะครับ วัดสมานรัตนารามที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ที่เห็นอยู่นี่คือพระพิฆเนศองค์ใหญ่ที่สุดนะครับ ใหญ่มากนะครับในประเทศไทยยังไม่เคยเห็นองค์ใหญ่ขนาดนี้นะครับ สีชมพูสวยงามมากนะครับ วัดสมานยังมีที่จะให้เราได้กราบไหว้อย่างเช่น พระพรหมสี่หน้านะครับ องค์ใหญ่ที่สุดใน จะว่าในประเทศไทยเลยก็ว่าได้นะครับ แล้วก็มีพระแม่กวนอิมนะครับ เดี๋ยวลุงแขกจะพาไปกราบ พระพรหมแล้วก็ไปกราบ พระแม่ กวนอิมนะครับผม นี่นะครับที่มองเห็นนะครับจะเป็นเศียรของพระพรหมนะครับ แล้วก็ ของเจ้าแม่กวนอิมนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูใกล้ๆนะครับ ก่อนที่จะไปชมบารมี ของพระพรหมสี่หน้ากับ เจ้าแม่กวนอิมก็จะให้ดูบรรยากาศข้างหลังวัดนะครับ จะเป็นแม่น้ำบางปะกงนะครับผม วันนี้น้ำลดลงเยอะเลยครับ น้ำลดลงแห้งแล้วเกือบแห้งแล้ว นี่ก็บริเวณด้านข้างนะครับของพระพรหมนะครับ จะพาไปดูใกล้ๆนะครับ ก่อนที่จะไปดูพระพรหมก็จะให้หันมาทางนี้นิดนึงนะจะเป็นเจ้าแม่กวนอิมนะครับผม องค์ใหญ่มากนะครับ สูงตระหง่านเลยครับ นี่ครับเจ้าแม่กวนอิมเดี๋ยวจะซูมให้ดูนะหน้า ของเจ้าแม่กวนอิม นี่ครับหน้าตาท่านยิ้ม แย้มแจ่มใสนะครับ เป็นพระเมตตามีบารมีสูงครับ เดี๋ยวเราไปกราบ พระพรหมก่อนนะครับ ไปกราบพระพรหมด้วยกัน นี่ก็จะเป็นจุดที่ให้เรากราบพระพรหมนะครับจะมี องค์ จำลองอยู่ตรงนี้นะครับ ข้างหน้าเนี่ยครับ เราจะมีที่ให้เราได้ไปบูชาครับ ก็จะมีบูชา ดอกไม้ธูปเทียนนะครับ ใช้ธูป16 ดอกนะครับ นี่คือ กราบพระพรหมนะครับ พระพรหมสี่หน้านะครับ แล้วก็จะมีคาถาบูชาพระพรหมนะครับ เราจุดธูป16 ดอกจุดเทียนเสร็จแล้วก็จะขอพรเสร็จแล้วก็จะมาปักธูปตรงกระถางนี่นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูองค์ใหญ่ดีกว่าเนาะ ไปด้วยกันไปดูด้วยกัน นี่คือองค์ใหญ่นะฮะดูสูงมากเลยครับ ไม่รู้ว่าสูงกี่เมตรไม่รู้เนี่ย ไม่ได้มีข้อมูลว่าสูงกี่เมตรน่าจะประมาณเกิน20 เมตรนะครับ องค์ใหญ่มากเลยครับผม ข้างๆก็จะมีที่ให้เรากราบสักการะจะพาไปดูใกล้ๆนะครับ นี่คือเท้าของพระพรหมนะครับเหยียบดอกบัว นี่ครับประทับดอกบัวอยู่นี่ นี่ครับคือเท้าของพระพรหม เท้าข้างซ้ายของท่านนะครับ ประทับบนดอกบัว แล้วก็ขึ้นไปถึงสูงนะครับสูงไปเรื่อยๆครับ ใบหน้าของท่านนะครับสวยสูงมาก จะมีมือของท่านสี่มือนะสี่ข้างนะแต่ ละมือของท่านจะมีจับ จะเป็นพวก มีเป็นคล้ายเป็น อาวุธของท่านมั้งสี่ดู <laughs> นะสี่ข้างเลยครับ มือข้างขวาท่านจะ ประทับไว้บนหน้าอกนะครับ นิ้วมือสี่นิ้วจะมีแหวน อยู่ตรงนิ้วมือของท่านเลยจะซูมให้ดูแหวนครับ นี่คือแหวนบนนิ้วมือของ พระพรหมด้านขวามือของท่านจะมีแหวนอยู่ครบสี่นิ้วเลยครับ ข้างหน้านี่ก็จะเป็นที่ให้เราได้มานั่งกราบไหว้จะมีช้างนะครับช้างสีดำ แล้วก็มีช้าง สามเชือกเล็กๆนะครับแล้วก็จะมีห่านสีขาว สวยงามนะครับถวาย คาถาบูชาพระพรหมนะครับ อยู่ข้างๆนู้นก็จะเป็น เจ้าแม่กวนอิมนะครับอยู่ทางด้านซ้ายมือของพระพรหมนะครับ ส่วนลานกว้างก็จะมีพญานาคแหละครับตอนนี้ช่างกำลัง ทาสีใหม่นะครับพอดีเนี่ยช่างกำลังทาสีใหม่ เนี่ย กำลังสวยงามเลยช่างกำลังทาสีให้กับพญานาคนะครับ ทาสีใหม่ พญานาคที่อยู่หน้าพระพรหมนี่จะ สวยงามนะครับมี2-3ตัวนะครับแต่ตัวนี้สวยงามมากครับ ช่างกำลังพ่นสีครับประดับสี เดี๋ยวจะพาไปดูหัวพญานาคนะครับ นี่คือพญานาคที่อยู่หน้าพระพรหมนะครับ อยู่ริมแม่น้ำบางปะกงนะครับผม เดี๋ยวช่างกำลังประดับ กำลังทาสีมังกร เป็นพญานาคนะไม่ใช่มังกรเป็นพญานาคนะครับ สวยงามมากนะครับ อยู่ริมแม่น้ำบางปะกงนะครับ จังหวัดฉะเชิงเทราครับผม นี่ก็จะเป็นพญานาคกำลังพ่นน้ำนะ พอดีวันนี้ช่างกำลังทำความ สะอาดอะไรไม่ใช่กำลังตกแต่งสีให้ ทาสีใหม่ นี่คือพญานาคนะครับกำลังพ่นน้ำอยู่นะเนี่ย ข้างๆก็จะเป็น มังกรนะมังกรเสามังกร สวยงามนะครับ วันนี้อากาศร่มรื่นนะครับไม่มีแดดนะครับครึ้มๆนะครับ หันมาก็ทางนี้ก็จะเป็นพระพรหมนะฮะองค์ใหญ่นะอยู่ทาง ข้างขวามือครับเดี๋ยวจะพาไปดูเจ้าแม่กวนอิมอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ตรงหน้า เจ้าแม่กวนอิมก็จะมีคล้องอันใหญ่นะอยู่นี่ แล้วก็จะมีเสา มังกร สูงเลยฮะ มันจะเป็นน้ำพุ นี่ก็คือพระนาคาธิบดีพระนาคา ธนบดีศรีสุนโธขอให้ ได้ดังใจนะครับ เจ้าแม่กวนอิมนี้จะให้เรามากราบตรงนี้นะครับจุดขอพรเจ้าแม่กวนอิมจะอยู่ตรงนี้นะครับ จะเขียนว่า องค์ลือ จั่วสื่อตัวนี้ฮะ เก็บเข้าไปข้างในนะจะมีที่ให้เรากราบข้างในแล้วก็จะไปบูชา ดอกไม้ธูปเทียนตรงนี้เลยครับผมนี่ครับที่บูชากราบเจ้าแม่กวนอิม จะมีเทียนหนึ่งเล่มแล้วก็ธูป น่าจะ16 ดอกนะฮะ นี่ครับ เจ้าแม่กวนอิมนะครับผม ไหว้ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีที่ให้เรา ขอเชิญทำบุญปล่อยปลาหน้าวัดนะครับตรงนี้นะครับ จะมีที่ให้เราปล่อยปลาลงแม่น้ำบางปะกงนะครับ อยู่ตรงหน้าวัดจะมี แม่น้ำบางปะกงอยู่ตรงนี้นะครับ หันมาทางนี้ก็จะเป็น ศาลของเจ้าแม่กวนอิมนะครับที่อยู่ หันมาเรื่อยๆนะครับผม ที่หน้าเจ้าแม่กวนอิมก็จะมีองค์ เดี๋ยว โอเคพาไปดูใกล้ๆนะครับ ชื่อแต่ กุมาร ชื่อว่ากุมารกิมเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับผม ชื่ออะไรเนาะดูอยู่ใกล้ๆเนาะ อ๋อนี่ไงชื่ออยู่นี่ครับ กุมารกิมทงนะครับชื่อเขากุมารกิมทง ทางด้านขวาของเจ้าแม่กวนอิมก็จะมีกุมารอีกองค์หนึ่งนะครับ กุมารชื่ออะไรเนาะไปดูชื่อกุมารนะครับผม กุมารีเง็กนึงนะครับชื่อของท่านนะครับ ก็จะมี บริวารอยู่ข้างๆนะครับยิ้มสวยงาม ชูมือสู้ๆมานะครับผม นี่ข้างหน้าก็จะมีองค์ แต่ละองค์นะครับลุงแขกก็ไม่รู้ชื่ออะไรเนาะ ไม่ได้ขึ้นไปข้างบนนะครับผม อยู่ข้างล่างเนี่ย นี่ข้างหน้าก็ จะค่อยๆ แหงนหน้ากล้องขึ้นไปให้ดูนะครับองค์พระพักตร์ของเจ้าแม่กวนอิมนะครับผม ใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสสูงมากนะครับผม ข้างล่างก็จะมีบริวาร รอบข้างเยอะเลยนะครับผม ไปดูบริวารดีกว่า นี่คือบริวารของเจ้าแม่กวนอิมก็จะอยู่ตรงนี้นะครับมีหลาย ที่ถ่ายให้ดูอ้อมเลยครับผม นี่ครับ บริวารของเจ้าแม่กวนอิมนะครับผม สวยงามมากนะครับ อยู่รอบองค์ท่านเลยนะครับผม นี่อันนี้คือด้านหลังครับจะให้ดูด้านหลังเจ้าแม่กวนอิมนะครับผม สีขาวสวยงามมากนะครับ องค์ของเจ้าแม่กวนอิม คือด้านหลังของเจ้าแม่กวนอิมก็จะมองไปเห็น พระพรหมนะครับอยู่ทางโน้นนะเห็นแต่เสียงของท่าน สีพระพรหมสีหน้านะครับอยู่ทางโน้นองค์ใหญ่เมื่อกี้ที่เราไปถ่ายทำเมื่อกี้มา โอเคนะครับเดี๋ยวเราครบหมดแล้วนะฮะเจ้าแม่กวนอิมเดี๋ยวจะพาไปดู ที่อยู่ข้างๆแม่น้ำเจ้าพระยานะครับผม นี่ก็จะมี ปีชวดฉลูขานเถาะมะโรง หลังจากที่เราได้ชมบารมี ของพระพรหมสีหน้าแล้วก็เจ้าแม่กวนอิมแล้วก็ พระพิฆเนศเสร็จแล้วก็จะพามาดู ริมแม่น้ำบางปะกงนะครับ ก็จะมีพญานาคนะครับ สวยงามนะครับ ที่อยู่หน้าวัดเลยครับ อยู่หน้าวัดเลยเป็นพญานาคสวยงามมากเลยครับ สีเขียวกับสีแดงนะ นี่คือพญานาคสี เขียวกับสีแดงทองนะครับ สวยงามมากแล้วครับอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาเลยนะครับผม ไม่ใช่แม่น้ำเจ้าพระยาขออภัยแม่น้ำบางปะกงนะครับผมบางปะกง แหมติดเจ้าพระยาเลย นี่ครับสองตัวหันหน้าเข้าหากัน สวยงามมากนะครับ สีแดง สีแดงมาทางนี้นะครับ สุดที่นู่นนะครับ สีแดง สีเขียวก็ มาทางนี้นะครับ สีเขียว สีเขียวก็ไปทางโน้นนะครับ ไปสู่ทางโน้นนะครับสีเขียว อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาก็จะมี พระ เกจิอาจารย์ทั้งหลายมีหลวงพ่อโตพุทธจันโตพรหมรังสีนะครับ แล้วก็หลวงปู่เสา หลวงปู่โต๊ะ หลวงปู่เกษมนะครับ หลวงพ่อศรีลิงดำนะครับ แล้วก็ หลวงพ่อหอมนะครับ แล้วก็หลวงพ่อสมชาย แล้วก็หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะครับ แล้วก็หลวงพ่อเปิ่นนะครับ ก่อนที่จะจบคลิปวิดีโอนี้เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูกระทงใหญ่นะฮะที่อยู่กลางแม่น้ำบางปะกงนะครับ ที่วัดสมานรัตนารามนะครับ สวยงามมากนะครับอ่ะไปดูด้วยกันนะครับไป กระทงสวยงามมากสีชมพูนะครับ เป็นกระทงใหญ่ อยู่กลางแม่น้ำบางปะกงนะครับ จังหวัด ฉะเชิงเทรานะครับผม นี่ครับจะพาขึ้นไปดูกระทงใหญ่สวยงามนะครับ ของวัดสมานรัตนาราม จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับขึ้นไปแล้วครับ ที่ตรงกระทงก็จะมีพระบรมสารีริกธาตุนะครับผม พระบรมสารีริกธาตุ อยู่บนสูงๆนะครับ เป็น พระคาถาบูชาพระสารีริกธาตุนะครับ ตั้งนะโมสามจบ นี่คือบูชาจะให้ดูนะครับคาถานะครับผม ตั้งนะโมสามจบแล้วก็อหังวันทามิ ทาตุโยอหังวันทามิสัมพุท สัมพโส พุทธังธัมมังสังฆัง เอวัง ทาตุโย จัตตารีสัสมา ทันตาเกสาโรมานาคา ขีจะอหังวันทามิทาตุโยนี่คือคาถาบูชา พระสารีริกธาตุครับอยู่ข้างบนนะครับ สวยงามมากเลยครับ หันมาทางนี้ก็จะเป็นนี่แหละฮะที่ว่าพระพรหมอยู่นู้นสวยงามมากครับ แม่น้ำบางปะกงนะครับผมจังหวัดฉะเชิงเทรา ใครไม่เคยมาก็มาได้ครับ มาถึงบางปะกงก็ เลี้ยวมาทางฉะเชิงเทรานะถ้าเกิดมาจากสมุทรปราการนะครับผม มาถึงก่อนจะถึงฉะเชิงเทรานี่แล้วก็เลี้ยวขวามาทางกบินนิดนึงนะประมาณสัก5 โลก็จะมีป้ายบอกว่าวัดสมานรัตนารามนะครับผมเนี่ย สวยงามมากนะครับผม โอเคนะครับ ลุงแขกก็ขอ จบคลิปวิดีโอนี้ก่อนนะครับผมขอบคุณนะครับทุกท่านที่ชมจนจบนะครับ อย่าลืมติดตามลุงแขกแล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมขอให้บารมี พระ พรหมสีหน้าแล้วก็เจ้าแม่กวนอิมแล้วก็พระสารีริกธาตุแล้วก็ พระพิฆเนศจงปกปักรักษานะครับทุกท่านนะครับที่ อยู่ในที่นี้นะครับ ขอให้มีความสุขความเจริญนะครับ สวัสดีครับผม